ใครเคยรู้ เคยบอกเล่า
ฟังข้อยเถอะ ถึงถิ่นกำเนิดบ้านเฮา ข้อยได้นำตัวละครออกรอนแรมเล่า แต่เสียงข้อยนั้นเบาลง เบาลง คงบ่มีไผค่อยได้ยิน
โอ้ย โอ้ยละนอ โอ้ย ละฟ้าเอ๋ยฟ้าฮ้องกลัว ทั้งหนองบัวฟ้าย่อนย้อน ละเป็นตาสะออนบารมีผู้เพิ่นละตั้ง คันเฮาได้เพิ่งอาศัยว่าเด้นอ โอ้ย โอ้ยนา โอ้ย ลันลานา เหลียวท่านพระวอพระตาเจ้าแต่เก่าอยู่เวียงจันทน์ ขึ้นว่าบ้านงมหินแต่เดิมดากี หน้าที่มีบ่บกพร่องดูแลให้เขาที เป็นเสนาบดีผู้รักษาอยู่ใกล้พระองค์เจ้าผู้ดังเมือง อยู่ต่อมาเลยเครื่องฮ้อนขัดใจในบางอย่าง เจ้าสิริบุญสารผู้ครองเมืองครั้งนั้นก็เลยได้ดอกหางหนี พาไพร่พลมาพี้ ลัดเลาะข้ามลำโขง ผ่านมาทางภูพาน เพื่อสิมาเนายัง จั่งได้ปักหลักตั้งปงใจได้พักผ่อน เมืองจำปานคร พวกไทเฮาให้จื่อไว้ หนองบัวนั้น เอ้ย แม่นลาอย่าหลงพระคุณละเอ้ย โอ้ย โอ้ยนา โอ้ย ลัน ลันนา
หนังหมกตื้อเก่าที่เคยไร้วิญญาณ ไร้การขานสำเนียง เดี๋ยวนี้มีผู้สืบสานเหมือนตำนานพระวอ-พระตา ที่จักได้ส่งเสียง
นครเขตขันธ์นี้ มีพระวอและพระตาเป็นผู้สร้าง โดยได้สร้างกำแพงเมือง มีค่ายคูประตูหอรบครบครัน เพื่อป้องกันข้าศึก โดยเฉพาะข้าศึกจากทางเวียงจันทน์
พวกเจ้าจงเร่งอย่ารั้งรอ ก่อกำแพงหินหอรบขึ้นที่เชิงเขา บนภูพานคำ ซึ่งจำเพาะเราเรียกเป็นเส้นทางหน้าด่าน อันมีธารน้ำตกเท่าโต
ชาวชนทั้งหลายอาจยังไม่คลายสงสัย ลำพังค่ายคูจะตั้งเป็นประตูหอรบ จะสบชัยชนะได้อย่างไร ใช่จะกลายเป็นเหล่าเรารบแต่เพียงตั้งรับ ไม่ออกไปขับ ไปสู้ เจ้าจงดู พวกเราต่างลดถอยไม่เป็นท่า หวังหาสมรภูมิที่มีความมั่นคง
การหยุดยั้งตั้งค่ายคู หมายว่าเราจะอยู่ที่นี่ ลูกหลานเราควรจักได้มีพำนักอันเป็นภูมิแผ่นดิน และมีเราอยู่ใกล้ ได้ปกได้ป้องผองเราประชารักษาแผ่นดินถิ่นเรา
พวกเฮาทั้งหลาย บ้างก็ใช้ชีวิตเพียงคิดเอาตัวรอด บ่ค่อยฮู้หรอกว่าคนที่ยืนอยู่หัวเฮา ที่คอยต้องดูแลทุกครัวไฟ ให้กินกันได้อย่างสงบ ต้องประสบพบพ้ออิหยังมาแน่ มาล้อมวงกันเถิดหนา ข้อยสิเล่าอิหยังให้ฟัง
พระวอและพระตา เดิมทีมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหินโงม เป็นเสนาบดีของพระเจ้ากรุงเวียงจันทน์ มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอนุวงศ์ไทยธิราช เป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ฝ่ายนอกของกษัตริย์กรุงเวียงจันทน์ หากแต่อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีเรื่องขัดใจกับพระเจ้าสิริบุญสาร ผู้เป็นโอรสของพระเจ้าอนุวงศ์ไทยธิราช ซึ่งได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระราชบิดา
พระวอพระตานี้มีบุญคุณต่อเมือง ดูแลไปเสียแทบทุกเรื่อง แต่ดูเหมือนจะครอบคลุมสุมอำนาจ เหมือนดั่งมีฟืนฟ่อน จะหย่อนลงเตาเผาเท่าไหร่ก็ได้
ข้านี้ไม่ค่อยไว้ใจ เกรงว่าจะกลายเป็นความร้อนรุ่มเข้าสุมเชื้อเพลิง และหลงระเริงเถลิงอำนาจเมื่อใด แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
ข้าไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้น
ข้ายินแล้วมาว่าความศรัทธาในหน้าที่ของเรา กำลังอับเฉาจากคนในที่ไม่หวังดี
เงามืดของคนซุ่มอยู่หวังจู่โจมเราอาจดับแสง แห่งบารมีแผ่นดินนี้ และเรา อาจดาวดิ้วสิ้นชีวี หากไม่หาลู่ทางถอยหนี ลี้พล
หรือเราจะหานหักพิทักษ์บัลลังก์ต่อสู้จนตัวตาย
เราไม่ใช่ราชนิกูล ที่หวังจะพูนอำนาจ เราเป็นเพียงคนจงรัก ที่ถึงเวลาก็จักถูกผลักไส ไปหาถิ่นที่อยู่ใหม่
พระวอพระตาจึงได้ตัดสินใจพาไพร่พลของตนอพยพหนีโดยข้ามแม่น้ำโขงมาตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านแปลงเมืองจำปานครกาบแก้วบัวบานขึ้นใหม่เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2302 แล้วตั้งชื่อเมืองใหม่ว่า นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน ตั้งตนเป็นอิสระไม่ขึ้นกับเมืองเวียงจันทร์
โอ้ย โอ้ยละนอ โอ้ย ลาบุญเอ๋ยบุญไหลล้นชาวหนองบัวถูกคนเพราะมีทานได้สร้างก่อ ทานพระตาเพิ่นมาก่อทานพระวอเพิ่นมาตั้ง จังเป็นละบาน จนละต่อมาว่าดีนอโอ้ย ลันละนา เหลียวนับว่าเป็นบุญให้เฮาหญิงชายอาศัยอยู่ถิ่นน้องบัวลำพูเพิ่นได้สร้างก่อตั้งเฮาได้อยู่อาศัย ท่านพระวอพระตานั้นเพิ่นได้ส่องมองเห็นเอาถิ่นฐานลุ่มภูบอนเจริญไปนามีภูเขาหลายสั้นเขาภูพานสะอ่อนนี้มีน้ำตกเขาโต เหียงคางอยู่บ่วาง เลยสิเลียนให้หูผู้สั่งก็คือไผ ค่อยเป็นเมืองน้องบัวหุงเจริญป่านนี้จำให้ดีเด้อท่านสองพระองค์ผู้สร้างก่อ ท่านพระวอพระตานั้นให้จำมาไว้ แม่ละอย่าลืมพระคุณเอ่ยโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยลัน ลันนา
ข้าหลวงราโพชนัยและท้าวคำผง ได้อพยพมาพร้อมด้วย ขออำนวยอวยชัยในการตัดสินใจของท่านทั้งสอง ที่ไม่เลือกรบรา แต่หากรักษาชีวิตผู้คน ด้วยการพาไพร่พลอพยพแยกถิ่นหาแหล่งทำกินใหม่ ตัวเราจะขอแยกย้ายออกไปสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่เมืองภูเวียง
เราเป็นพี่เป็นน้องเราพ้องชนจะต้องสืบตน สร้างถิ่นแผ่นดินต่อไปให้ลูกหลานไม่ไร้บ้านไร้เมืองจะอยู่กิน ด้วยหวังว่าวันหนึ่งในการข้างหน้า จะรักษาปัตภินไว้ได้
ข้าได้ยินว่าพระวอพระตาพากำลังหลีกลี้หนีไปจากเมือง
ตามยุทธศาสตร์ ข้าอ่านการรบมาบรรจบทุกกระบวน พระวอพระตาหมายกระด้างกระเดืองตั้งเมืองใหม่ และสั่งสมกำลังผู้คนและอาวุธเพื่อหมายรุดกลับมาตีเมืองเคืองไข ปล่อยไว้เห็นมิบังควร ในปีพุทธศักราช 2310 พระเจ้าสิริบุญสารแห่งเมืองเวียงจันทร์ได้ข่าวว่าพระวอพระตาแยกตัวมาตั้งเมืองนครเขื่อนขันธ์หนองบัวลำพู และต่างตีความว่าการกระทำนั้นตั้งใจจะไม่ยอมขึ้นกับเมืองเวียงจันทร์ จึงได้ส่งกองทัพมาปราบปรามและเกิดการต่อสู้กันที่ช่องน้ำจันทร์น้ำตกเท่าโต บนภูพานคำสู้รบกันอยู่3 ปี ยังไม่แพ้ชนะ ใหญ่คนที่อพยพมาจึงรักษาบ้านเมืองไว้ได้
ข้าสืบความพวกนี้หนีมา หวังจะมาทำมาหากินเลี้ยงปากท้อง มีแต่จอบเสียมหาใช่นักรบไม่
พระวอพระตาย่อมเป็นจอมทัพที่สะสมกำลังนักรบชั้นดีที่หนีมาด้วยจึงช่วยกันรบและรู้กลกระบวนศึก
ข้าเห็นเพียงกำลังที่ฝึกปรือร่างกายหัวใจ ไฟให้รักแผ่นดินยามรบพวกเขาจึงพร้อมจะออกมาปกมาป้อง
พวกนักรบที่ไม่ได้มีฝีมือ ถือแต่ศักดิ์ศรีออกสู้ ข้ารู้แล้วว่าจะทำอย่างไร จงนำสารข้าไปยังทัพพม่า บอกว่านายข้าจะยกเฉลยให้เป็นกำนันหากเข้าตีนครเขื่อนขันได้ ฝ่ายเมืองเวียงจันทร์จึงขอกองทัพพม่ามาช่วยเหลือ จนในที่สุดสามารถตีเมืองนครเขื่อนขันได้
เราสู้อุตส่าห์ถอยหนีลี้พ้น เพื่อไม่ให้เกิดผลความขัดแย้ง ยังตามมากันมาแกล้งแบ่งฝ่าย สร้างเรื่องราวว่าเราแยกมาเพื่อหวังการข้างหน้าจะเป็นกบฏ กลับไปยึดครอง
คนที่มีแผ่นดินทำมาหากินของตนเอง แล้วอยู่ได้อย่างสงบ ใครกัน แต่อยากไปรบเพื่อสูญเสียผู้คนที่มี เพื่อหวังกลับไปถือครองแผ่นดิน ที่มีแต่คนหวังสู่กินและผลัดเปลี่ยนอำนาจกันไม่สิ้น เราจงบอกไพร่พล ให้ขนครัวเรือนถอยไปภูเวียง ลงไปทางใต้ตามลำน้ำชี และไปขอพึ่งเจ้าเมืองจำปาสัก
เราขอแค่มารั้งมารอพออยู่อาศัย
อยู่ร่วมกันสร้างบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นเพื่อขยายแผ่นดินจะดีไหม
หากเราหวังการเป็นใหญ่ในแผ่นดินอันเขื่อนไข ข้าคงดำรงอยู่สู้แย่งชิงจนเติบโตเป็นจอมพลอยู่ที่นั่น ไม่หันหนีจนบัดนี้ ข้าขออยู่จนพร้อม จะค้อมคำนับและเก็บสำรับออกไพร่พล ด้นเดินทางสร้างถิ่น ที่เราหมายใจต่อไป จวบจนอยู่มามือหนึ่ง พระวอพระตา จึงแยกตัวออกมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่ดอนมดแดง ปัจจุบันนี้คือเมืองอุบลราชธานี แล้วขอพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ทำไมเราจึงไม่มีบ้านอยู่อู่นอน แต่เอาแต่รอนแรมหลบลี้
เพราะผู้นำเรา รักสันติ ไม่หวังริหลงอำนาจแต่เพียงความต้องการส่วนตน โดยไม่ดูผลที่จะเกิดขึ้นแก่ไพร่พลคนทั้งหลาย เคยเห็นไหมเวลาที่เขารบทัพจับศึกผู้นำทัพเคยนึกถึงเราเหล่านักรบและปวงประชาว่าจะเดือดร้อนสาหัสแค่ไหน
เจ้ามันปากดี กล้าตีฝีปากวิพากษ์
จงให้เขาได้คิดได้พูดอย่างเสรี เป็นจริงแล้วที่เราไม่ได้รบไม่ใช่เพราะเราไม่กล้าทำศึก แต่มันนึกถึงความสูญเสีย ทั้งข้าวปลาเสบียงกัง ที่เอาไว้ประทังเลี้ยงดูสูญเสียทั้งผู้ที่ควรจะได้เป็นทายาท มีโอกาสไปสร้างชาติในวันข้างหน้า สูญเสียทั้งเวลา ที่เราคู่ควรจะใช้ชีวิต และลมหายใจที่เหลืออยู่กับคนที่เราควรอยู่ด้วยอย่างสันติ คิดได้ดังนี้ เราจึงเลือกกระทำเช่นนี้
ทุกคน ข้ามีเรื่องจะบอก ข้าได้ส่งม้าเร็วเข้าไปสวามิภักดิ์ ภักดีต่อกษัตริย์ ผู้กอบกู้สู้ศึกผนึกกำลังชาวชน ผู้คนอพยพ หมายไปตั้งเมืองใหม่ไม่ต่างไปจากเรา
จอมทัพคนนั้นคือใคร
พระเจ้าตากสิน
แผ่นดินในยามนี้ ช่างสุ่มเสี่ยง แบ่งแยก กลุ่มเหล่านี้มีเป้าประสงค์เพียงรักษาความเป็นใหญ่ในท้องถิ่น ที่ตนครองอำนาจอยู่เป็นหลัก และเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่ราชอาณาจักรที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กำลังจะแตกสลาย ข้าเข้าใจในสิ่งที่ท่านทั้งสองกำลังเผชิญ
ข้าเคยถูกมองว่าเป็นหนังเชื้อฟืนที่คอยสุมให้เกิดเพลิงเข้าเผาไหม้เมือง ข้าจะทำเรื่องนั้นทำไม ถ้าข้าไม่รักชาติ รักแผ่นดิน ยิ่งเผา ข้าเจ้าแผ่นดินไหนไว้เหยียบไว้ยืนอยู่
ข้าไม่ร้องขอชีวิตข้าในฐานะผู้นำ แต่ขอชีวิตคนที่ข้าปกป้อง ให้ยังมีโอกาสที่จะมีแผ่นดินไว้อยู่อาศัยต่อไป
ฝ่ายเจ้าสิริบุญสารได้ยกกองทัพติดตามกลุ่มพระวอพระตาจนล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย และเข้าปราบพระวอพระตา ในปีพุทธศักราช 2321
จงจำไว้ ข้าไม่ได้หมายรบเพื่อขยายดินแดนแว่นแคว้น แต่รบเพื่อรักษาชีวิตของผู้คนรายทางที่ไร้บ้านไร้แผ่นดินจะเหยียบยืน ในครั้งที่ข้าได้พบกับพระวอพระตา ข้ารู้เจตนา ข้าได้ล่วงรู้ว่าสองท่านนี้ไม่ใช่นักรบเพื่อหมายสยบใคร แต่เป็นนักรบเพื่อรักษาไพร่พลประชาชนของเขาไว้ให้อยู่รอดปลอดภัย นั่นคือหัวใจนักรบไม่ใช่หรือ เจ้าพระยาจักรี ศึกครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเรา แต่เพื่อรักษาคนที่มีหัวจิตหัวใจในแบบเรา ที่ผ่านเพลิงเผาของเมืองที่เคยถูกทำลาย หายนะที่เกิดจากคนในที่สุมไฟเผาเมือง ศึกครั้งนี้จะไม่ใช่เรื่องระหว่างพระวอพระตา กับศัตรูที่หมายมุ่งมา แต่เป็นการศึกเพื่อสั่งสอนให้จอมทัพผู้หวังอำนาจและคิดแต่จะมุ่งมาดทำร้ายทำลายคนที่พวกเขาไม่ไว้ใจ ให้โดนกำลาบไว้
พระเจ้าตากสินมหาราชจึงได้โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาจักรียกกองทัพมาช่วยพระวอพระตาขับไล่กองทัพของพระเจ้าสิริบุญสาร ด้วยความรักในแผ่นดิน ที่บูรพกษัตริย์เจ้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และผู้ที่อุทิศพิทักษ์รักษา พระวอพระตา จวบจนมาถึงวันนี้ ด้วยบารมีแห่งองค์พระภูมินทร์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงสถิตเป็นภูมิพลังแผ่นดิน เราชาวจังหวัดหนองบัวลำพู ขอน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ และขอถวายพระพรเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
แผ่นดินนี้ใช่มีแต่เราเผ่าไทย
ตำนานนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบานเรื่อง
กาบแก้วบัวบานเรื่อง
ลำนำสำเนียงเสียงเปรียกจากพระวพระตาค่ะ
ลำนำสำเนียงเสียงเพรียกจากพระวอพระตาครับ
ทหารมานะคะทหารพระวพระตาทหารพม่าทหารไทยลูกหลานชาวจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
กลุ่มชาวบ้านนำทีมโดยหมอลำหนุ่มรุ่นใหม่สิทธิชัยแสงพา
นะคะ ทหารไทยค่ะ กลุ่มชาวบ้านนะคะนำทีมโดยนะคะหมอลำรุ่นใหม่
สิทธิชัยแสงพา
สิทธิชัยแสงพาค่ะ ไอเถนลุ่มพูนะคะรับบทหลวงราโคชนัยลูกหลานชาวจังหวัดหนองบัวลำภูชาวโนนสังของเรานี่เองนะคะพระวอคุณฉัตรมงคลพุทธรักษา
พระตาโดยสายันผิวจันทร์
แม่ทัพไทยแม่ทัพพม่าครูดาบฤทธิทิม
มาศึกโดยครูแมนฟาร์มาสระบุรี
นางรำนะคะเหล่านางรำนะคะจากชมรม To Be Number One โรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์โดยคุณครูเกษดาพรคำพรปิมกระดึงค่ะ
และคณะหมอลำแพรขวัญมุจรินครับ
พระมหาเถรคันชองนะคะคุณคณิสรยังเปรมปรี พระเจ้าสิริบุญสารนะคะ
รับบทโดยวิทูลลิ้วรักครับ
พระนเรศวรมหาราชค่ะคุณบอสพงษ์นัทเชยสุวรรณค่ะ กำกับการแสดงดีๆแบบนี้นะคะคุณนิมิตพิพิธกุลศิลปินศิลปาธรสาขาศิลปะการแสดงกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ และผลงานดีๆแบบนี้โดย
โดยวิสาโปรดักชั่น
วิสาโปรดักชั่ น นะคะขาดไม่ได้นะคะขอบพระคุณนะคะท่านประธานนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเหล่านักแสดงตำนานนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบานเรื่องลำนำสำเนียงเสียงเปลี่ยนจากพระวอพระตาค่ะ
กาบแก้วบัวบาน ลำนำสำเนียงเสียงเพรียกจากพระวอพระตาครับ
นะคะร่วมรักชาติไปพร้อมๆกันกับพวกเรานะคะในเหลืออีก4รอบการแสดงวันพรุ่งนี้วันที่22วันที่25วันที่26 และวันที่ 27มีนาคมนี้ค่ะ
และวันที่ 27 มีนาคมนี้ครับ
แม้ว่านะคะหนองบัวลำพูนะคะจะเป็นพื้นที่เพียงแค่ในการใช้พักทัพขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ แต่ครั้งหนึ่งที่เรามีแผ่นดินเหยียบยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพื้นแผ่นดินไทยค่ะ